พระเล่าถึงกับหัวโกร๋น เจอสิ่งลี้ลับ ก่อนพบเจดีย์ธาตุเก้าองค์กลางป่า วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เพจเฟซบุ๊กอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลได้โพสต์ภาพของเจดีย์ร้างที่ถูกค้นพบบนอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล โดยได้ระบุข้อความว่าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม เจ้าหน้าที่สายตรวจส่วนกลางอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ได้นำพระสงฆ์จากวัดห้วยเรียน และวัดแม่ตาลน้อย เข้าสำรวจโบราณสถาน องค์เจดีย์ธาตุบริเวณสันเขาแบ่งเขตระหว่าง ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน จากการสำรวจพบมีองค์เจดีย์ธาตุตั้งอยู่ทั้งหมด เก้า องค์ ตลอดแนวสันเขา ซึ่งมีสภาพสมบูรณ์ สอง องค์ ที่เหลือบางองค์มีสภาพผุพัง จนไม่เห็นเป็นองค์เจดีย์ แต่ยังคงเห็นร่องรอยของฐานองค์เจดีย์อยู่ จากการตรวจสอบโดยรอบพบร่องรอยการก่อสร้างทั้งหินและดินแดง ที่ใช้ทำอิฐที่บดหินและที่เผาอิฐ คาดว่าไปตั้งฐานสร้างเจดีย์บนที่นี่เลย ลักษณะเจดีย์เป็นแบบล้านนาสูงประมาณ เก้า เมตร ฐานเป็นหินกว้างประมาณ สาม เมตร อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมา และจุดประสงค์ของการก่อสร้าง แต่ชาวบ้านเล่าว่าเป็นฤาษีชื่ออาย ในเขตบ้านทุ่งกล้วย ทุ่งหก ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง หรือวัดเวียงทอง บ้านแม่ตำ วัดทุ่งกล้วยไปสร้างไว้ อาจจะมีความเกี่ยวพันกับประวัติหมู่บ้านและวัดดังกล่าว กำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวข้องกันอย่างไร พระอธิการอนุชากล่าวอีกว่า ส่วนองค์เจดีย์ธาตุที่ชำรุดภายในฐาน พบเป็นอุโมงค์ลึกประมาณ หนึ่ง เมตร และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก่อสร้างด้วยหิน หักพังอยู่บนฐาน จึงได้สวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานขอขึ้นมาสำรวจ ใช้เวลาจาริกไปตามป่าเขา ขึ้นลงเขา ตกน้ำก็มี หลังจากเวลาพลบค่ำก็นอนจำวัดใกล้กับองค์เจดีย์ฐาน กลางคืนก็มีเสียงประหลาด เสียงกิ่งไม้หักแต่ไม่เห็นตัวคน แต่ความรู้สึกสัมผัสได้ คาดว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเจ้าที่ดูแลองค์เจดีย์ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานที่เคยขึ้นมาสำรวจครั้งแรก บางคนบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืน เพราะแขวนเปลนอน เหมือนมีคนมาไกวเปลทั้งคืน แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลังจากนี้ไปจะดำเนินการอย่างไร ก็เป็นเรื่องของทางอุทยานดอยขุนตาล ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ